สวัสดีครับกราบสวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับผมกับช่องเสือป่า Channel ครับพี่ๆวันนี้เนี่ยผมก็จะขึ้นไปหาพี่ทองดีนะครับขึ้นไปถามไถ่อาการของแกหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ หลังจากวันนั้นเนี่ยที่ผมเนี่ยได้ไป เจอเข้ากับไอ้เจ้ามือไฟแล้วก็ ผีตนนั้นนะครับที่มันมาเฝ้ากระต๊อบลุงสามไว้นะพี่ๆนะที่มันไม่ไปไหนเลยนะครับเพราะว่ามันจะเฝ้าดูพวกคนที่มีวิชาอาคมนะมาที่นั่นนะแล้วมันก็จะจัดการนะครับพี่ๆ ใครไปที่นั่นเนี่ยโดนทุกคนนะครับในช่วงตอนกลางคืนนะ พี่ทองดีก็เลยอาสาไปเองเลยนะครับวันนั้นเนี่ยก็พี่ทองดีเนี่ยเหมือนแกเนี่ยจะโดนมนต์ดำด้วยนะครับเหมือนโดนคุณไสยนะของไอ้เจ้ามือไฟนะครับจนทำให้แกเนี่ยมีอาการนะครับ ปวดหัวนะครับผม แล้วผมเนี่ยก็ไปกับพี่ทองดีด้วยนะวันนั้นเนี่ยผมหลังจากที่ผมกลับมาเนี่ยผมก็มี อาการเหมือนกันนะครับเหมือนว่า ผมเนี่ยรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเลยนะทุกวันเลยนอนไม่ค่อยหลับเลยนะครับพี่ๆวันนี้ผมก็เลยจะขึ้นไปถามพี่ทองดีหน่อยนะครับว่าแกรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่านะครับ พี่ทองดีเนี่ยผมคิดว่าแกคงไม่เป็นอะไรนะเพราะว่าแกนะมีวิชาอาคมอยู่ในตัวอยู่แล้ว และอีกอย่างเนี่ยแกก็มีพวกแก้วขนเหล็กนะครับแล้วก็แก้วโป่งคำที่มันสามารถล้างมนต์ดำแล้วก็ล้างคุณไสยได้นะพี่ๆผมก็มีนะแต่ว่าวันนั้นที่ผมไปเนี่ยผมไม่ได้พกติดตัวไปนะครับ ต้องให้พี่ทองดีเนี่ยทำพิธีให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อแก้ พวกมนต์ดำนะครับโอเคเดี๋ยวก็ผมเนี่ยก็จะเดินทางขึ้นไปหาพี่ทองดีนะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันนี้ผมก็มาคนเดียวนะครับ แล้วผมจะขึ้นไปหาน้องปลาทูด้วยนะไปรับชมกันเลยครับ โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมก็จะเดินทางเข้าไปเลยนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะบอกนะ ผมก็จะขึ้นมาหาน้องปลาทูแล้วก็ พาน้องปลาทูเนี่ยลงไปในหมู่บ้านด้วยนะครับ ไปหาซื้อพวก เสบียงนะของกินนะครับแล้วก็พวกเสื้อกันหนาวนะครับ ในช่วงหน้าหนาวนะ แต่ว่ามันช่วงนี้ก็ยังหนาวเหมือนเดิมนะพี่ๆ แต่วันนี้มันมีฝนตกด้วยไงปะปนกันไป จนอากาศหนาวเนี่ย หายไปนะตอนช่วงฝนตกแต่ถ้าอากาศ ถ้าฝนไม่มีแล้วนะ หน้าหนาวก็จะกลับมาก็จะหนาวเหมือนเดิมนะแต่ถ้ามีฝนเนี่ยก็จะไม่หนาว ไม่รู้ทำไมอากาศถึงเป็นแบบนี้นะผมก็งงเหมือนกัน <coughs> เหนื่อยมากพี่ จะพาเจ้าปลาทูเนี่ยลงไปหาซื้ออะไรกินสักหน่อยนะ แล้วก็ให้เอาขึ้นมาฝากให้พี่ทองดีด้วยนะ เพราะพี่ทองดีก็พักอาศัยอยู่ที่ กระต๊อบแห่งนี้นะ แล้วผมก็ได้เอา เสื่อน้ำมันมาด้วยนะครับเอามาปู ให้แก ตรงที่นั่งนะพี่ๆ เหมือนจะได้ยินเสียงแกนะ พูดคุยกับเจ้าปลาทูหรือเปล่า โอ้ย ฝนตกนะแต่ตกไม่เยอะมากนะครับ ที่นี่ ฝนตกนิดหน่อยนะ ใบไม้ยังเปียกๆอยู่เลยนะ มีคนอยู่นะ มีควันไฟอยู่ตรงนั้นด้วย สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับพี่ทองดี
เออเชิญท่านขึ้นมาก่อน
อ๋อเจ้าปลาทู นึกว่าเจ้ายศ
อืม เออ
โหควันขโมงเลยนะพี่ทองดี
อ่าก็ต้องไล่ยุงกันบ้าง
ครับ วันนี้ผมเอาของขึ้นมาฝากพี่ทองดีด้วยครับ
โอ้ยขอบใจมากนะท่าน
ครับไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมจัดการให้
ท่านขึ้นมาก่อน อ่า
เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้ง
มัน จะให้บ้างเลยท่าน
ของแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะสักครู่นะพี่
อืม
ๆขาตั้งกล้องผมในขามันหักนะ เลยทำให้ตั้งลำบากหน่อย
อ่า
นี่ครับพี่ทองดี
อื
ผมเอา
ม
เสื่อนี้มาปูให้ครับจะได้แบบ ไม่ต้องนอนตรงพื้นเย็นๆ
โอ้ย ขอบใจท่านมากๆนะ
ไม่เป็นไรครับเจ้ายศไอ้ เจ้าปลาทู
นี่มันเสืออะไรกัน
ช่วยปูหน่อย พี่ทองดีครับขออนุญาตนะครับ
อ่า
ขอปูเสื่อให้แป๊บหนึ่งพี่ทองดีจะได้นั่งสะดวกครับ
อ่าอ่าโอเคอ่า
นี่มันสามารถปูแล้วก็เวลานอนเนี่ยมันจะได้ไม่เย็นมากครับพี่ทองดีพื้น
อืม โอ้เสือนี่ดีมากเลยนะท่าน
เจ้าปลาทูขยับไปถึงนู่นไป ทองดีจะได้นั่งด้วยนะ
อืม
นั่งเลยครับพี่ทองดี
อ๋อ ดีขึ้นมากเลยท่าน โอ้
โอ้ยดีมาก
จริงๆมัน ผมนึกว่าผืนใหญ่เพราะว่ามันกางมาอันเบอเริ่มเลยเดี๋ยวผมซื้อมาให้อีกผืนหนึ่งครับ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกท่านถ้าแค่นี้ท่านก็ลำบากท่านมากแล้ว
ไม่เป็นไรเลยครับพี่ทองดี สบายดีไหมครับผม
ขอยังชั่วแล้ว ตั้งแต่วันนั้น ที่ข้ากลับมาเนี่ย ข้ารู้สึกว่าเหมือนมนต์ดำ ของไอ้เจ้ามือไฟนั่นนะ มันคงจะอยู่ในตัวข้า แต่ข้าได้ทำพิธีการถอนออกแล้ว เหลือเพียงแต่ท่านนี่ละ
ผมรู้สึก
ท่านไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยหรือช่วงนี้
ผมก็รู้สึกแปลกๆอยู่ครับรู้สึกนอนไม่ค่อยหลับเลยพี่ทองดี
อ่า
แล้วร่างกายผมมันก็ แบบ ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวครับ
เดี๋ยวข้าเนี่ยจะทำพิธีถอนมนต์ดำที่กระจัดกระจายเข้ามาแทรกซึมในร่างกายของท่านนะ
ขออนุญาตนะครับพี่
อ่า
ขออนุญาตนะ ขึ้นไปถ่ายใกล้ๆนะครับจะได้เห็น ทองดีทำพิธีนะครับ
เดี๋ยวท่านเนี่ยขึ้นมาไหว้พระทางนี้ก่อนก็ได้
ได้ครับ
เดี๋ยวข้าจะถอยมาทางนี้ โอ้ โอ้ โอ้
กล้องตั้งยากมากเลยนะพี่ มันจะล้มตลอดเวลาเลย โอเคได้ละ ถ้ามันล้มผมก็ขออภัยด้วยนะครับ คืออะไรครับพี่ทองดี
นี่ก็คือ แก้วโป่งขาม กับ แก้วขนเหล็กนะท่าน
อ๋อที่พี่ทองดีให้ผมไว้ ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อ๋อ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนี้เนี่ย มีพุทธคุณ สามารถที่จะ ปัดเป่ามนต์ดำและสิ่งที่ไม่ดี ต่างๆนะ แต่ตอนนี้เนี่ย ท่านต้องรีบแล้ว เพราะว่า ตอนท่านกลับไปเนี่ยไม่รู้ว่าท่านได้แตะต้องลูกเมีย ของท่านบ้างหรือยัง
เป็นไรครับพี่
เดี๋ยวพวกเขาเนี่ย จะได้รับพวกมนต์ดำอะไรพวกนี้ด้วยนะ มันไม่ดีต่อ ตัวของท่านและก็ตัวของครอบครัวท่านเลย
ครับผม
เออ อ่า เดี๋ยวท่านดื่มน้ำมนต์นี้นะ
พี่ทอง อ๋อพี่ทองดีให้ผมดื่มเหรอครับ
ใช่แล้วมันจะปัดเป่ามนต์ดำ ให้ท่านและครอบครัวท่าน เออ ตอนนี้เนี่ยข้าก็ไม่แน่ใจนะ ว่ามนต์ดำเนี่ย ได้เข้าไป ในบ้านท่านหรือยัง แต่ว่าเราต้องกันไว้ก่อน
ครับผม <coughs> พี่ทองดีใส่ แก้วปงขามแล้วก็แก้วคนเหล็กไว้ข้างในเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เพื่อ ให้ผมกินใช่ไหมครับ
ไม่ต้องกินเยอะก็ได้กินเข้าไปนิดเดียวพอแล้ว
ครับผม
แค่นิดเดียวพุทธคนก็เหลือล้นแล้ว เดี๋ยวท่าน อย่ากินหมดนะ
ครับกินแล้วครับพี่ทองดี
เดี๋ยวท่านเอาไปฝาก ลูกท่านแล้วก็เมียท่านด้วยนะ เพื่อเป็นการป้องกันไว้
ครับ
มนต์ดำมันน่ากลัวกว่าที่คิดนะ
ครับผม
ตอนนี้ข้ากลับมาเนี่ย เฮ้ย
แก้วโป่งขามใช่ไหมครับพี่ทองดี
ใช่แล้ว
ที่ผมเคยเห็นมีแค่แก้วขนเหล็กนะครับ อันนี้พุทธคุณมันเหมือนกันเหรอครับ
มันก็เหมือนกันอยู่ มันก็มีความแตกต่างทางรูปร่างนะ
ครับผมขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมครับพี่
เชิญท่าน
แก้วโป่งขามที่มันเหลืองๆเนี่ยแหละครับทองๆเนี่ย
ใช่แล้ว
อ๋อ
ข้าได้ทำพิธีปลุกเสกไว้เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ไอ้เจ้ามือไฟเนี่ย
นี่ครับพี่ทองดี
ฤทธิ์เดชมันมากขึ้นทุกวันเลยนะ มันคงจะได้รับพวกวิญญาณอะไรพวกนี้
ไอ้เจ้ามือไฟวันนั้นมันก็ โดนพี่ทองดีเล่นงานเหมือนกันนะ
ใช่แล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยเราไม่ต้องกลัวแล้วล่ะ พุทธคุณ จาก แก้วขนเหล็กกับแก้วโป่งขามเนี่ย มันได้ทำให้ย้อนเข้าตัวมันหมดแล้ว
ตั้งไม่ได้นะพี่
เจ้ามือไฟมันคงจะทุกข์ทรมานไม่ต่างกับเรา ไม่แน่มันอาจจะทุกข์ทรมานมากกว่าเราเป็นหลายเท่านะ พวกมนต์ดำเนี่ย ถ้าทำไม่ดี ทำไม่ถูกที่แล้วก็ มันก็จะย้อนเข้าตัวอย่างนั้นแหละ
ครับผม เดี๋ยววันนี้ผมขอพาตัวเจ้าปลาทูลงไปข้างล่างหมู่บ้านได้ไหมครับพี่ทองดี
ได้สิ
เพราะว่าผมจะพาหาลงไปหาอะไรกินสักหน่อยครับ แล้วก็ซื้อเสื้อกันหนาวมาให้พี่ทองดีด้วยครับ
โอ้ยลำบากท่านอีกแล้วเนี่ย
เพราะว่ามันหน้าหนาวแล้วพี่ทองดี หน้าหนาวแล้วก็ฝนตกด้วยพี่ทองดีไม่สบายเอาใส่เสื้อกันหนาวดีกว่าครับ
โอ้ยท่านนะเป็นห่วงแต่คนอื่นนะ
ผมก็ไม่เป็นไรพี่ทองดีครับ
เป็นห่วงตัวเองด้วย
ผมเต็มใจมากๆเลยครับ ต้องขอบคุณพี่ทองดีมากๆที่คอยดูแลผมด้วยผมก็ มีความสุขมากๆแล้วก็ยินดีมากๆที่เป็นลูกศิษย์พี่ทองดีครับ
ข้าก็เช่นกันนะ
ครับผม มีคนเนี่ยเขาถามหาเหล็กไหลครับเขาอยากบูชาเหล็กไหลดำทมิฬนะครับยังมีอีกไหมครับ
เหล็กไหลดำทมิฬเลย
ครับ
อ่า
ยังมีอีกไหมครับ
มันก็มีอยู่นะ แต่มันก็ต้องใช้เวลานะ
ครับผม
พวกท่าศักดิ์สิทธิ์พวกนี้เนี่ยไม่ใช่เราจะไปเอามันมาได้ง่ายๆนะ
ครับ แต่ว่ามีคนอยากได้พี่ทองดีครับ เขาอยากจะบูชามาก
เออเอางี้ละกัน ถ้าเขาอยากจะบูชาเนี่ย ถ้าเขาเชื่อถือใน ครูบาอาจารย์ของข้าและข้าเนี่ย เดี๋ยวข้าจะไปเอามาให้
ครับผม
<coughs> อืม
พี่ทองดีอาการดีขึ้นไหมครับเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้
ก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้ววันนั้นข้ามานะ แย่กว่านี้หลายเท่าเลยละ อ้วกออกมาเนี่ยเลือดออกมาเลยด้วยซ้ำ
เป็นเพราะเจ้าสิ่งนี้ไหมครับ
เป็นเพราะอาคมของไอ้เจ้ามือไฟนั่นแหละ
แก้วโป่งขามแล้วก็แก้วขนเหล็กเนี่ยมันสามารถล้างมนต์ดำได้พี่ทองดี ทำด้วยวิธีนี้ใช่ไหมครับ
ข้า ใช่แล้วข้าประมาทมันมากเกินไปไอ้เจ้ามือไฟเนี่ย
เห็นมันมีวิชาอาคมแก่งกล้าเหมือนกัน มันอยู่รอดมานานมากๆพี่ทองดีครับ ต้องไปหาลุงสามแล้วก็พี่ทองดีช่วยจัดการลุมมันถึงจะเอามันอยู่ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันอาจจะทำร้ายคนอื่นอีกได้ครับ ช่วงนี้มันคงจะหายตัวไปสักพักแหละเพราะว่ามันโดนพี่ทองดีเล่นงานไปคืนนั้น
ใช่แล้ว ทั้งอาคมของข้า และก็มนต์ดำของมัน ที่ได้สะท้อนกลับไปเนี่ย มันคงไม่ได้ออกมาอีกหลายวันเลยล่ะ
ผมเห็นแล้วครับมันอยู่ๆมันก็เดินหายเข้าไปในป่าเลย ถ้ามันยังมีวิชาอาคมคืนนั้นมันอาจจะสู้ต่อจน เราอาจจะเสียเปรียบมันได้แต่มันโดนพี่ทองดีเล่นงานจนมันต้องถอยเหมือนกันเลย
ข้าไม่ได้พกอะไรมาเลย มีดประจำตัวข้าก็ไม่ได้เอามา ก็มีแต่ตัวข้านั่นละ ที่รับมนต์ดำเข้าไปเต็มๆละ มันเป็นเพราะข้านี่ละประมาท มากเกินไป
ผม
เดี๋ยว ท่านไม่ต้องให้ลูกเมียท่านกินก็ได้ เดี๋ยวท่านเนี่ย เอาน้ำนี้ไปพรมให้พวกเขานะ
ครับ
ท่านเอากลับได้เลย เอาไปพรมรอบบ้านรอบรั้ว ที่รับที่นอนให้เรียบร้อยนะ
ครับผม แล้วเจ้าสิ่งนี้ที่อยู่ข้างในเอาไป
แล้วแต่ท่านเลย
ห้อย
เอาไปห้อยหรือเอาไปให้ คนที่ท่านเนี่ยไว้ใจและรักพวกเขา ท่านสามารถเอาไปให้พวกเขาได้เลย
ครับผมพอดีเลยครับคนในบ้านผมมีหลายคนเลยจะให้น้อง น้ำมนต์น้องน้ำผึ้งแล้วก็น้องน้ำค้างไว้ด้วย
แล้วก็นี่นะ
คืออะไรครับพี่ทองดี
มันเป็นตะกรุดนะ ข้าได้ปลุกเสกขึ้นมาใหม่
พี่ทองดีจะให้ผมเหรอครับ
ใช่แล้ว ท่านเก็บไว้เถิด
โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับ ตะกรุดอะไรครับพี่ทองดี
มันก็เป็นพวกตะกรุดเกี่ยวกับพวก เมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย
โอ้ ได้ตะกรุดมานะครับพี่ทองดีให้นะ พี่ทองดีให้ผมเหรอครับ
ใช่แล้ว
ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ทองดีให้ผมไปหลายอย่างมาก
ไม่เป็นไรหรอก
ๆผมไม่รู้จะขอบคุณพี่ทองดียังไงเลย ตอนที่ผมเข้าป่าและรอดปลอดภัยออกมาได้นะก็เพราะอีกอย่างก็เป็นเพราะว่าของดีที่พี่ทองดีให้ผมไว้ติดตัวนั่นแหละ แล้วก็พวกคาถาอะไรที่พี่ทองดีให้ผมป้องกันตัวไว้ ผมก็ท่องทุกครั้งที่ไปแล้วก็ รอดปลอดภัยกลับมาทุกครั้ง
อ่า
ถ้าไม่มีสิ่งนั้นที่พี่ทองดีให้ผมไว้ก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดกลับมา บ้านถึงทุกวันนี้หรือเปล่า
โอ้ย
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เมื่อดวงชะตา
ผมจะเก็บรักษาอย่างดีเลยครับพี่ทองดี
อ่า เมื่อดวงชะตานั้น
ตะกรุดอันใหญ่นะครับ
ได้ตั้งไว้แบบนี้มันก็ต้องเป็นแบบนี้ละเราไม่อาจฝืนโชคชะตาได้
ครับผม
อืม
อันนี้ต้องถือกลับไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวท่านเทกรอกใส่ขวดก็ได้นะเพื่อความสะดวกสบาย
ครับผม
อ่า
เอาไว้บนหิ้งก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมกลับแล้วเดี๋ยวผมค่อยเอากลับ
อ่า
ผมจะต้องมาไหว้พระอีกก่อนจะกลับ เจ้าปลาทูเตรียมของเดี๋ยวลงไปกันละ
ครับ
อื
เตรียมของเก็บเสื้อผ้าเดี๋ยวลงไปข้างล่างด้วยกัน
ม นี่หนูปลาทูจะเอาไปด้วยไหม
ครับ
พาเจ้าปลาทูลงไปด้วยครับพี่ทองดี ไปหาซื้ออะไรกินหน่อยแล้วก็ฝากของขึ้นมาให้พี่ทองดีด้วยครับ ปลาทูใส่เสื้อผ้าเตรียมของ
ขอบใจท่านมากๆแต่ไม่ต้องเอาเยอะนะท่าน
ครับผมก็จะเอามาเท่าที่จำเป็นนั่นแหละครับพี่ทองดี
อ่า ขอบใจท่านมากๆขอบใจอีกครั้งนะ
ไม่เป็นไรครับ
เจ้าหนูปลาทู
ว่าไงมาเลยครับ
ลงไปก็ทำตัวดีๆกับพี่เขาล่ะ
ครับ
เดี๋ยวผมขอดูหลังบ้านก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวขึ้นมาไหว้พระแล้วก็กลับบ้านกันพี่ต้องเจ้าปลาทูใส่เสื้อผ้าแล้วเก็บของเตรียมไว้เร็ว
ครับพี่
มีแตงกวาอีกไหมครับพี่ทองดี
แตงกวาหรือ
ครับ
ข้าไม่แน่ใจนะเพราะข้าให้แม่ท่านกับพ่อท่านได้เก็บเอาไปแล้วอ่ะ ข้าก็ไม่แน่ใจเพราะข้ายังไม่ได้ไปดูเลย
ครับผม ดูนะอยากกินแตงกวามากแตงเปรี้ยวอ่ะ เดี๋ยวให้เจ้าปลาทูเก็บเตรียมของก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะลงไปพร้อมน้องเลยนะครับ อันนี้มะเขืออะไรไม่รู้นะ ดูดิ สีม่วง สีแดง เท่มาก พวกผักชีเนี่ยก็ยังเหลือนะ โอ้ย กระเจี๊ยบ น่าต้มน้ำกระเจี๊ยบขายมาก รสชาติเปรี้ยวๆ โอเคพี่ๆ เดี๋ยวผมจะลงไปแล้วนะครับ พร้อมเจ้าปลาทูนะ ตามที่บอกตามที่สัญญาไว้นะ พาน้องลงไปหาอะไรกินด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้านะครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ